MC รูปหล่อของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ก่อตั้งห้องนี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดขอบคุณท่านประธานบริษัท Topup2Rich ประธานเคน คุณสรวัตรไพศาลสรวัตรและก็ภรรยาคุณลุง ภรรยาคู่ชีวิตของท่านนะครับ ที่สร้างแพลตฟอร์มดีๆ ให้พวกเราได้มาทำมาหากินนะครับ กระผมพันตำรวจโทชนันทร คำเกษนะครับตำแหน่งอยู่ที่ รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะกงนะครับ ปัจจุบันก็มาทำงานช่วยราชการอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เข้ามาในบริษัท Topup2Rich ได้ประมาณ ปีเศษๆนะครับ ปีเศษๆที่มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำงานจริงจังนะครับ ก็โดยการ มาแนะนำของโค้ชกุลักนะครับ คุณธัญพรประสิทธิ์นะครับ ซึ่งมาแนะนำในตอนแรกก็ ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะฮะ ก็มองดูว่าเป็นธุรกิจ เครือข่ายขายตรงนะฮะซึ่งขายตรงนี่ เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับ ชีวิตพวกเรานะครับ การไปตื้อง้อขอขายเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก ที่จะสำเร็จนะฮะ ก็ พอได้ฟังว่า มีซิมโทรศัพท์นะครับโปร VIP ปีละ 2,090 โทรฟรีทุกค่ายเน็ตไม่อั้น ก็คิดว่า ลองซื้อมาใช้ นะครับ เพื่อความประหยัดให้กับครอบครัวของเรา ครับเริ่มต้นที่ความประหยัด แล้วก็ส่งผลประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆ เพราะว่าธุรกิจนี้เราทำงานเป็นทีมนะฮะเราไม่ได้ลุยคนเดียว เพราะมีข้างบนมีโค้ช มี upline นะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็ downline sideline เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น องค์กรใดที่มีความสามัคคีนะฮะ ร่วมมือกันช่วยเหลือกันก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อย่างบริษัท Topup2Rich ของเรานะครับ ผมได้พิสูจน์มาปีเศษๆตอนนี้มีรายได้เดือนละ150,000 up นะฮะ ซึ่งไปทำงานบริษัทไหนองค์กรไหนที่จะได้ขนาดนี้นะครับ เงินเดือนระดับเดือนละ150,000นี่เป็นเงินเดือนของ พลตำรวจเอกเลยนะฮะ ซึ่งอายุรับราชการของผม ผ่านมา 31 ปีเหลืออีก 9 ปีนี่ก็คงไปไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ และเป็นรายได้ที่ passive นะครับ เป็นรายได้ที่ เสถียรนะครับ เกษียณแล้วเราก็ยังมีรายได้เผลอๆอาจจะได้มากกว่านี้อีกนะครับทำไปกว่าจะเกษียณเลยอีก 9 ปีนะฮะ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับ ประธานบริษัทนะครับ ผู้ก่อตั้งบริษัท Topup2Rich ทำให้เราได้มีกินมีใช้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายให้มาคุยเรื่องกฎจรรยาบรรณการทำงานในบริษัทของเรานะครับ ซึ่งบริษัทของเราก็เหมือนองค์กรอื่นๆทั่วไปนะครับ การอยู่ด้วยกันในคนหมู่มากครับ มาจากทั่วสารทิศก็ย่อมมีการ ผิดข้องหมองใจกันบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกฎระเบียบกฎจรรยาบรรณพวกเราก็ จะเดินกันไปแบบสเปซสปะนะครับ เดินไปในทิศทางไม่ถูกต้อง เดี๋ยวก็ขัดแข้งขัดขากันทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ เพราะฉะนั้น องค์กรของเราก็กำหนด กฎจรรยาบรรณขึ้นมา ง่ายๆครับ4ข้อเท่านั้นเองนะครับ มาดูข้อที่1ครับ ข้อที่1คือการห้ามข้ามสายงาน นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เมื่อท่านอยู่กับสายงานไหนท่านเข้ามาโดย connection ของท่านท่านเชื่อมั่นแล้วว่า ผู้นำของท่านนะครับโค้ช upline จะพาท่านไปได้ดี แต่เมื่ออยู่ไปเกิดการผิดใจขัดใจกัน ก็นึกอยากจะเปลี่ยนสายงาน นะครับรายงานมาที่บริษัทขอเปลี่ยนขอย้ายสายงาน ซึ่งถ้าทำได้ก็จะเป็นเรื่องที่ ทำให้บริษัทเกิดความวุ่นวายนะครับ เกิดสายงานอื่นไม่พอใจผิดใจก็ รายงานมาที่บริษัทขอเปลี่ยนอีก ก็ทำให้องค์กรเกิดความวุ่นวายนะครับเกิดความแตกความสามัคคี อันนี้ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับการห้ามข้ามสายงาน สำหรับข้อที่2คือการห้ามชักชวนสมาชิกของท่านอื่นนะครับทั้งคนเก่าและคนใหม่มาร่วมองค์กรของตัวเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เมื่อเราไปเจอผู้มุ่งหวังคนใหม่นะครับ มีโค้ชอื่นมี upline อื่น มาทาบทามไว้แล้วนะครับเราไปเจอ เราจงส่งเสริมเขาต่อไปถ้าเขาเชื่อมั่น ในโค้ชใน upline ที่มาแนะนำแล้วเราอย่าไปดึงมาให้มาอยู่ภายใต้องค์กรของเรานะครับเป็นการช่วงชิงเป็นการเสียมารยาท จะทำให้ผิดใจกันนะครับ และสมาชิกคนเก่านะครับที่สมัครไว้แล้ว เกิดมาบ่น มันรำพึงรำพันกับเราว่า upline ไม่ดีโค้ชไม่ดี เราไปชักชวนให้มาอยู่ใต้องค์กรของเราอันนี้ก็เป็นการผิดกฎจรรยาบรรณนะครับอย่าได้กระทำโดยเด็ดขาดนะครับ ข้อที่3นะครับข้อที่3การเสนอขายสินค้าบริษัท ให้เสนอขายด้วยข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ตรงตามความเป็นจริงนะครับอย่าไปโน้มน้าวอย่าไปพูดเว่อร์วังอลังการเกินความเป็นจริงนะครับ สินค้าของบริษัท ก็คือระบบแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์ม ITS นะครับแพลตฟอร์มนี้สร้างรายได้ให้กับพวกเรา โดยการ คืนรายได้จากการกินใช้จ่ายในชีวิตครอบครัวในชีวิตประจำวันของแต่ละครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้น สินค้าของเรานี่ไปพูดแบบตรงๆครับไปแบบตรงๆซื่อๆพูดความจริงนะครับไม่จำเป็นต้องไปพูดโม้พูดเบ้อบังอลังการนะครับรับรองว่า คนที่เขารับฟังนะครับ ถ้าเขาเข้าใจเขาเชื่อมั่นเขาเดินตามมาและประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ การที่ไปพูดโน้มน้าวเกินความเป็นจริงก็อย่างเช่นว่า ไปชักชวนผู้มุ่งหวังนะครับมาอยู่ใต้ฐานของตัวเองแล้วบอกว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทำงานอะไรครับเดี๋ยว upline ข้างบนดูแลให้เดี๋ยวจะหาคนโยนลงไปให้ซ้ายขวา ตกเที่ยงคืน มีรหัสตบกินตื่นเช้ามามีเงินไหลเข้า หรือสมัครครั้งเดียวนั่งนั่งนอนนอนเดือนละแสนขึ้นได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่มีบริษัทไหนองค์กรไหนที่ให้มาทำงานแล้วมานั่งมานอนอยู่เฉยๆแล้วจะมีเงินไหลเข้านะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ ไม่มีบริษัทไหนที่จะจ้างคุณมานั่งนอนแล้วคุณก็จะได้เงินเพราะฉะนั้นการที่จะได้เงินมีรายได้เข้ามาก็เกิดจากการทำงานนะครับ การทำงานของบริษัทของเราก็ไม่ได้ยุ่งยากครับแค่ไปแนะนำสิ่งดีๆ ไปขยายไปเผยแผ่นะครับสิ่งดีๆของ ท่านประธานได้สร้างไว้นะครับ เมื่อมีคนเชื่อมั่นเดินตามมาสมัครเข้ามาก็จะเกิดรายได้เข้ามานะครับ อันนี้คือกฎจรรยาบรรณข้อที่3นะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับข้อที่4เป็นเรื่องสำคัญนะครับนอกจากผิดกฎจรรยาบรรณของบริษัทแล้วยังผิดกฎหมายอาญาบ้านเมืองด้วยนะครับ ข้อที่4คือการห้ามทุจริตในการทำธุรกิจนะครับ การทุจริตนะครับเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอาญาบ้านเมือง และอยู่ในองค์กรของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เงินทองผลประโยชน์ทั้งนั้นนะฮะ มีโอกาสมากๆถ้าสำหรับคนใจไม่แข็งนะครับ ที่จะกระทำการทุจริต เป็นการไปโยกเอาเงินจาก ดาวไลน์นะครับ เพจบังเข้ามาใช้ส่วนตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้น นอกจากจะผิด กฎจรรยาบรรณของบริษัท Topup2Rich ยังผิดกฎหมายอาญาบ้านเมืองอาจจะไปโดนข้อหายักยอกทรัพย์ฉ้อโกงทรัพย์ มีโทษติดคุกติดตารางนะครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ สมาชิก อย่าได้กระทำนะครับ เป็นเรื่องจำเป็นสำคัญที่สุดนะครับ กฎจรรยาบรรณทั้ง4ข้อนะครับที่กำหนดมาก็ เสมือนกับองค์กรทั่วไปนะครับทำเพื่อให้พวกเรา อยู่ ร่วมกันทำงานร่วมกันด้วยความสุขด้วยความชื่นมื่นนะครับมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเพราะธุรกิจของบริษัทเรา เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับเป็นธุรกิจแบ่งปันจริงๆนะครับ และวัฒนธรรมองค์กรนะครับที่เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็คือ upline ก็ทำหน้าที่ที่ดีต่อ downline ต่อ sideline นะครับ downline ก็ทำหน้าที่ที่ดี ต่อ upline ต่อ sideline นะครับ sideline ก็ทำหน้าที่ที่ดี ต่อ upline ต่อ downline และต่อ sideline ด้วยกันนะครับ นี่คือวัฒนธรรมขององค์กรที่เรา อยู่กันมาได้บริษัท Topup2Rich เปิดมา 9 ปีจะย่าง 10 ปีแล้วนะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็มีแต่จะมั่นคงต่อไป ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งที่ กระจายรายได้ให้รายได้แก่สมาชิกของเรานะครับขอให้รักษาองค์กรไว้นะครับขอให้ซื่อสัตย์ต่อองค์กรนะครับและท่านก็ จะอยู่ได้ ด้วยความสุขนะครับมีความมั่นคงในเรื่องรายได้เรื่องการเงินนะครับ ทุกท่านเดินตามมาแล้วนะครับได้เข้ามาอยู่ในบริษัทนี้แล้วขอให้รักษากฎกติกาของเรานะครับ สำหรับกับผมนะครับ พันตำรวจโทชนันทร คำเกษ ก็ได้บรรยายสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ พบกันในโอกาสหน้าขอคืนไมค์ให้กับ โค้ชจีนะครับ MC